มันใกล้หมดเต็มทีแล้ว แล้วก็มีถือมือถือพวกซัมซุง Oppo Vivo Huawei นะ มี vivo Y11 ก็มี มี Huawei Y5 จาก Synnex C29 ก็มี มี Oppo A9 A9 พี่อมอาจจะให้ไม่เกิน 4 เครื่องนะ 3-4 เครื่อง F9 ให้ไม่เกิน 7 เครื่องนะ S1 Pro พี่อมจะให้ 2 เครื่อง เพราะเครื่องมันเป็นหมื่นนะลูกค้าทุกคนครับนะอ่ะคละกันไป คละไปตามสัดส่วนนะ แต่ว่าคนที่โอนเงินมาให้มือถือทุกคน
Hi everyone วันนี้จะมาเปิดเขาเรียกว่าจะมาเปิดunbox ก็คือกล่องสุ่มเธอกล่องสุ่ม เราไม่รู้ว่ารุ่นอะไรอยู่ในนี้นะคะ คือเราซื้อกล่องสุ่มจากร้านนินจาโอมมา ก็คือเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานแล้วก็น่าจะร้านนินจาโอมแหละ เขาไลฟ์ขาย เราก็อยากรู้ว่าเฮ้ยมันคุ้มค่าไหม เราซื้อมานี่มันคุ้มหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ หรือใครอยากจะไปลองเล่นกล่องสุ่มกับร้านเขาบ้างหรืออะไรบ้างก็ลอง search ดูนะ พี่สั่งมาใช้เวลาก็ประมาณเกือบ5วันหรือ เกือบ7วันประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณเนี้ยตีไปเลย ใครที่สั่งไปเนี่ยก็รอของว่าเฮ้ยสุ่มเราจะได้ยี่ห้อแบบดีไหมตามที่ตัวเองคาดหวังไว้หรือเปล่า อยากรู้ปะล่ะ นี่ มีความแบบรุ้นมากอ่ะเธอ เราต้องแง้มเราต้องแง้มเราต้องแง้มดู คือกล่องมันบุบหน่อยนะแต่ไม่รู้ว่าบริษัทอะไรส่งมาให้ ของเคอรี่ ทำไมเคอรี่มันไม่โทรมาหาเราอะ <laughs> มีความสงสัย เราอยากรู้ว่ามันจะเป็นรุ่นเขาเรียกว่าอะไรอะ โทรศัพท์อะมันจะมีรุ่น inter brand กับ house brand ก็คือ inter brand ก็จะเป็นพวก Huawei Vivo Oppo อะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้ามันเป็น house brand เนี่ย ถามว่ามันจะคุ้มไหมเราก็ต้องดูว่ารุ่นมันเป็นรุ่นแบบไหนความจำเท่าไหร่อะไร house brand ก็คือแบบแบรนด์ที่อยู่ในไทยผลิตที่ไทยแต่ inter brand คือ international อ่ะก็อย่างเช่นเหมือน Apple ก็เป็น inter brand เหมือนกัน inter Apple Huawei Vivo แล้วก็ Oppo ใช่ไหมพวกนี้จะเป็น inter brand อยู่แล้ว อยากรู้อ่ะ คนรู้นะ อย่าลีลานะ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในเป็นไง ขอแกะก่อน ดูแววแล้วดูแววแล้ว ROM 3 แรม3 ROM 16รุ่นอะไร เธอว่าคุ้มไหม เดี๋ยวจะดูโฉมหน้า สีอะไร สีเขียวด้วย ทะเล <laughs> รุ่น L Max ถามว่า L Max ก็คือ House Brand นะ เป็นแบรนด์ที่อยู่ในไทยเดี๋ยวพี่จะเปิดตัวเครื่องให้ดูว่าเป็นไง พี่ไม่แน่ใจ ตัวนี้ก็คือ ROM มัน 32แล้วแรม 32 แต่ ROM มา 16 ตามนี้เลยข้างหลัง สแกนหน้าได้ด้วย สแกนนิ้วมือได้ด้วย โอ้โห ดูรุ่น หน้าร้านเขาขาย 299 คุ้มไหม ถามว่าคุ้มปะคุ้ม แต่ถ้าจะรุ้น จะเอาแบบ inter brand มันก็คงจะยากอยู่อะในความรู้สึกเรานะ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดดู อันนี้จะเปิดเลย จะเปิดดูว่าตัวเครื่องมันจะเป็นยังไง เราจะกรีดแบบดีๆนะฮะ มีประกันศูนย์ด้วย โอเค L Max เป็นแบรนด์ที่ร้านเขาอะขายเยอะอะ ความรู้สึกเรานะ โอเค เราขอเปิดดู ว่าคุณ เธอดูสิ เธอดูสิหอยกล่องอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวลองเปิดดูก่อนนะ มันอารมณ์เหมือนคล้ายๆ iPhone เลยนะ ดีไซน์มันอะ Inter Easter 2 รุ่น Easter 2อันนี้คือจะเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไง สีเขียว เขียวมากเลยอะ สีเขียวจริงๆด้วยอะ เครื่องหน้าจอใหญ่มาก คือเขาเน้นหน้าจอใหญ่มากๆเลยนะตัวเนี้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ แบต350แบต350กล้องหน้า8กล้องหลังน่าจะ13 6.3 คือจอใหญ่อะ สีก็สวยนะ สีสวย สีสวย โอเค ถือว่าคุ้มไหม ถ้าเป็นราคาที่ขายหน้าร้านเนี่ย ถือว่าคุ้มมาก ก็คือ 299 แต่ถ้าใครจะคิดว่าอยากจะได้ inter brand นะ <laughs> พี่แนะนำว่าเก็บเงินอีกสักนิด แล้วก็ซื้อ inter brand ไปเลยจะดีกว่า อันนี้ความรู้สึกพี่อะนะ จริงๆมันจะมีอีกร้านหนึ่งพี่ก็สั่งมาเหมือนกัน โอเค อันนี้คือเป็นเซิร์ฟๆว่าลองพิจารณาดูว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม คือจริงๆอ่ะ inter brand เขาก็สุ่มแค่กี่กล่อง100กล่องหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะ random ไป อันนี้ใครที่เคยไปเล่นร่วมรายการกับเขานะ ก็คิดดูว่ามันคุ้มหรือเปล่า หรือเธอจะเก็บเงิน 1,500 เนี่ยไปซื้อรุ่นที่เธออยากได้ อย่างเช่นเพิ่มอีก 1,500 เองก็จะได้รุ่น vivo ดีๆ ก็มี 3,000 เท่าไหร่เอง อะไรประมาณอย่างเงี้ย ก็คืออันนี้ก็คือพี่ลองสุ่มมาว่าเฮ้ยมันจะได้ inter brand อย่างที่ใจตัวเองหวังไหมเราอยากได้ inter brand ว่าอย่างน้อยไม่ต้อง รุ่นดีๆ เท่าหัวเว่ยก็ได้ หรือจะเป็น vivo ก็ได้ หรือจะเป็น oppo ก็ได้ที่มันรุ่นที่มันแบบ เขาก็มีหลายรุ่นนะ มี inter brand หลายรุ่นเหมือนกัน แต่ตัวนี้นี่หน้าร้านนี่เขาบอกกันมา 2,990 ถือว่าคุ้มไหมก็คุ้มค่านะสำหรับคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบรนด์ แต่พี่เป็นคนหนึ่งที่จะใช้แบรนด์ในแบรนด์คือก็จะเป็น inter brand แต่คนที่ใช้แบบปกติใช้งานไม่ได้แบบเปลี่ยนโทรศัพท์บ่อยๆอยู่แล้วน่ะ มันก็สมควรที่จะใช้แบบนี้ ตัวนี้ถือว่าดีเพิ่มหน่วยความจำได้ 32 มากสุดน่าจะ 32 ตัวนี้ สแกนหน้าสแกนนิ้วมือได้ ตัวเครื่องถือว่าสวยนะ ตัวใหญ่ก็คือสามารถเล่นเกมได้อะไรได้ปกติแหละพี่ว่านะเขาไม่ได้จ่ายให้เรานะพี่จ่ายเงินเอง อยากรู้ว่าเฮ้ยมันคุ้มค่ากับ ที่เราเสียไปไหม หรือว่าจะขอเก็บเงินอีกสักนิดนึง ถ้าใครที่มีตังค์อ่ะ 1,500 เก็บตังค์อีกสักนิดนึง แล้วก็ไปซื้อรุ่นดีๆเลย เป็น inter brand จะดีกว่า ร้านเขาก็มี inter brand ขายนะเขาก็จะมีช่วงโปรโมชั่น มีนั่นมีนี่ <laughs> ก็ไปเห็นแล้วกล่องสุ่มพี่ พี่ก็ได้แต่สายชาร์จพอดีเลย ได้โทรศัพท์ไปด้วย <laughs> เอาดูเพื่อความสนุกเท่านั้น เธอจะวิจารณ์หรือว่าเธอจะคอมเมนต์อะไร เธอก็คอมเมนต์ได้เลย พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าความคิดของคนอื่นเป็นยังไง แต่รู้สึกว่าใครที่ซื้อกล่องสุ่มไป รู้สึกว่าน้อยมากนะ ที่จะได้ inter brand ในความรู้สึกพี่นะ เพราะว่า ส่วนมาก inter brand ส่วนมากเขาน่าจะไปรีวิวในเพจของเขาถ่ายรูปเพจอะไร แต่พี่นี่คือซื้อเองจ่ายเองแล้วก็ โอเคอ่ะ ก็คุ้มค่ากับยี่ห้อที่ตัวเองว่า คิดว่า มันมากกว่าราคาที่เขาขายหน้าร้าน จริงๆรุ่นนี้ก็ประมาณนี้แหละ เขาขายหน้าร้านก็ประมาณนี้แหละ แต่เขาเป็นรายใหญ่ไง อันนี้ก็เก็บไว้ที่เดิมนะคะ ก็ลองคิดพิจารณาดูว่ามันคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าอะไรเงี้ย จริงๆนะทุกคนอะเชื่อสิ ทุกคนอยากได้ inter brand จริงปะ มีใครบ้างไม่อยากได้ inter brand ถูกป่ะพวก Huawei vivo Oppo พวกนี้คือเป็น inter brand ที่ คือทุกคนยอมรับแล้วก็ใช้ได้นานจริงๆ ส่วนมากพวก inter brand จะใช้ได้แบบเป็นปีๆขึ้นไปเลย แต่ถ้าเป็น house brand อะถ้ามันมี เขาเรียกว่าตกแตกหรือมีความชื้น พี่อะเคยรู้จักคนนึงเหมือนกัน ที่เคยซื้อพวกแบบเป็น house brand เนี่ยให้เขาเหมือนกัน เขาก็จะประมาณว่า เหมือนเขาออกไปเขาเรียกว่าอะไรไปตอนกลางคืน มันก็จะมีไอของความร้อนและความเย็น เข้าไปในเครื่องก็คือมันเปียกอะเอาลงเขาไม่ได้ไปลงน้ำนะแต่มันมีไอของความเย็นอะไรเงี้ยมันเข้าไปในเครื่องก็คือพังเลยอะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่ว่าเฮ้ยการใช้งานแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะพี่เป็นคนหนึ่งที่ใช้แต่ inter brand ไม่เคยใช้ house brand เลยต้องฟังดีๆด้วยอันนี้คือรีวิวจากพี่พี่จ่ายเองซื้อเองนะเขาไม่ได้จ่ายพี่นะถ้าได้ inter brand มันก็ดีต่อใจใช่ไหมทุกคนอยากได้ inter brand เชื่อสิแต่ house brand ก็ดีก็ได้ก็สมราคาที่เราจ่ายมันไป คิดอย่างนี้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเพจไหนก็คอมเมนต์แล้วกันเดี๋ยวพี่จะติดลิงก์เพจให้ว่าเพจไหน เขาก็ไลฟ์ขายของ ช่วงนี้เขาไลฟ์ขายของเยอะมาก <laughs> อันนี้ตรงๆไลฟ์ขายของเยอะมาก ใครชอบคลิปพี่ก็กดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดแชร์ ให้ไปถึง100,000 sub ด้วยโอเค พี่จะทำอะไรก็ รอดูว่าพี่จะทำอะไรโอเค พี่อยากรู้ว่าเฮ้ย อยากรู้ว่ามันจะไปถึง100,000 sub ไหมปีนี้ <laughs> โอเค ถ้าใครจะไปซื้อร้านเขาก็พิจารณาอีกทีนะว่าเธออยากได้แบบไหนมากกว่า ถามว่า1,500มันก็คุ้มค่าแหละ ถ้ามันเป็น house brand อ่ะ มันคุ้มค่าอยู่แล้ว house brand ในเมืองไทยน่ะ อย่างต่ำเนี่ย ก็ประมาณ1,500นี่แหละ สูงไปก็ถึง 1,700 1,800ประมาณนี้ house brand อ่ะ แต่ถ้า inter brand มันก็3,000กว่าอะไรเงี้ยเขาก็ต้องแบบทำกำไรเขาก็จะสุ่มให้เขาเรียกว่า random ให้สุ่มให้ว่าใครจะได้อะไรเงี้ยโอเคเธอ ไปแล้วไปแล้วจะจบยังไงดี จะจบยังไงดี <laughs> กล่องสุ่มที่ทุกคนคาดหวัง และทุกคนว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม เธอก็คอมเมนต์กันเองแล้วกันนะ คุ้มหรือไม่คุ้ม โอเค ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย